สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนเช้าครับวันนี้หมอกหนามากเลยครับ หมอกหรือฝุ่นก็ไม่รู้เนี่ย เต็มเลยนะครับ โอ้โห ดูดิ บรรยากาศตอนเช้า เช้านี้ที่ คลองต้นไทรวัดศรีวลีน้อยนะครับ มา เมนูของเราวันนี้คือ อันนี้นะฮะเรา ซื้อมาทำบุญแล้วก็นี่เหลือ แล้วก็มาทานกับข้าวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำบุญอันนี้เป็นลาบหมู แนะนำก่อน ลาบหมูแล้วก็แกงขาหมูใบมะดัน แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้เลยคือปลาเค็ม ปลาเค็มย่างที่เราทำไว้เยอะเลยนะครับ ก็ มา ทานข้าวกันกับบรรยากาศดีๆ วันนี้วันพระครับผมวันนี้วันพระเดี๋ยวเราไปทำบุญ ที่วัดนะครับ ก็ทานข้าวก่อน วันนี้ยังงดยกยอหนึ่งวัน ทุกวันพระเราจะงดนะฮะ งดทำบาปสักวันหนึ่ง อาทิตย์ละครั้ง วันอื่นก็ยกปกตินะครับเพราะเรา ก็ต้องเอาปลามาทำอาหารเพื่อที่จะรับทานนะครับเพราะว่า เขาต้องประหยัดหน่อยตรงนี้มันก็ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วย อะไรประหยัดได้ต้องประหยัด จริงเราก็ไม่อยากฆ่าสัตว์หรอกแต่ว่าทีนี้ว่ามันจำเป็น เราก็ต้องดำรงชีวิตเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเรา ฆ่ามันแล้วเราเอามาทานเนี่ย มีประโยชน์ มันก็ ยังไม่ค่อยบาปเท่าไหร่ ถ้าฆ่าแล้วทรมานมันโดยที่เราไม่ได้ กินมันหรือ อะไรพวกนี้มันก็จะบาปเยอะนะครับ อันนี้เป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็ มาทานข้าวกันครับผม ลุยมาครับมาครับ ลองลาบหมูก่อนเลย ลาบหมูร้านนี้ถือว่าใช้ได้เลย อร่อย เยี่ยม กูด ตามมาตรงนี้ บรรยากาศดีไหม